อำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งประธานในพิธี นะครับ พร้อมท่านพลตรีอนันต์ชัย
ตรงหน้า เรียง ชาวบุตรสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ
และตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัดระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงมีพิธีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมขึ้นผิดเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การแข่งขันรถเมธา โคมลอยในเขตพื้นที่ทำการบินของอากาศ
ขอบคุณมากนะครับ ก็ต้อง แล้วก็ท่านปลัด ท่าน แล้วก็มีความสุข เมื่อเรามี ยกพวกไป ดื่มสุราไปพบเลยอาย ยังไงก็เป็นหน้าต่างๆที่ไปรวมตัว ทำประวัติเนี่ยมันก็ไม่คุ้มอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เชื่อคนที่ติดบน
ประชาชนพี่น้องประชาชนอุ่นใจแน่นอน นะครับ ก็ตามมาด้วยนะครับ ตำรวจจากศูนย์ควบคุมการจราจร นะครับ ทางด่วน กาญจนาภิเษกนะครับบูรพาวิถีนะครับ ในรูปสายตรวจรถจักรยานยนต์นะครับ มาเป็นคู่ดูสวยงาม นะ ตามมาด้วยนะครับขบวนสภ.สำโรงเหนือนะครับคันแรก สภ.พระประแดง นะครับสภ.เมืองสมุทรปราการ ท่านนโยบายท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ในการป้องกันเหตุในช่วงลอยกระทง ตามมาด้วยขบวนรถตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ตำรวจทางหลวงนะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจโท อำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับ ท่านชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าจังหวัดราชการจังหวัดสมุทรปราการ ท่านพลตำรวจตรีพนันชัยชื่นใจธรรมรองจเรตำรวจ นายอำเภอบางพลี นายแพทย์วรัญเป็นสุขนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลปรินซ์สุวรรณภูมิผู้แทนท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพันเอกกฤษภานุ การป้องกันเกิดเหตุต่างๆนะครับตลอดจนตำรวจน้ำนะครับที่ ส่งเรือและกำลังพลนะครับมาร่วมในการป้องกันเหตุโดยเฉพาะบริเวณโป๊ะพระแพนะครับท่าเรือต่างๆนะครับ เพื่อรักษาความสงบความปลอดภัยของพี่น้อง 1 2 3
ตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ และก็เป็นนโยบายของท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ท่านผบ.ตร.คนปัจจุบัน ได้มีดำริสั่งการมาว่าอยากจะให้วันลอยกระทงเป็นงานสนุกรื่นเริงที่ปลอดภัยไปมาสะดวกในด้านการจราจร จึงออกแผนระดมกวาดล้างตั้งแต่วันที่ 26 ไปถึงวันที่ 31 นู่นนะฮะ แล้วก็ ทุกความผิดทุกประเภท แล้วก็ให้ร่วมมือกันทุกฝ่าย ฝ่ายปกครองตำรวจทหาร ฝ่ายประชาชน ฝ่ายที่มีหน้าที่ให้ดูแลสำรวจอุปกรณ์ต่างๆ เตรียมสถานที่จอดรถ แล้วก็ตำรวจมีหน้าที่ดูแลเรื่องผู้ร้ายความผิดอย่าให้เกิด ก็ระดมกวาดล้างไม่ว่าจะเป็นสถานบริการ เด็กแว้นหรือการ กลุ่มวัยรุ่นตีกัน ก็เป็นห่วงเรื่องจะไปตีกันที่โรงพยาบาลพวกเราก็เลยมาบูรณาการกำลังกันในวันนี้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ ซึ่งอาจจะมีการจัดงานอยู่ 3-4 ที่ใหญ่ ๆ เหมือนที่เดิมทุกปีนะครับ ก็มาอย่างปลอดภัยสบายใจได้ เราจะจัดตำรวจไปดูแลความปลอดภัยของพี่น้องอย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ